สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพบพ่อแม่เพ็ญคือเก่าล่ะจ้าพี่น้องจ้าใส่สุดทำงานจ้าพี่น้องจ้าบ่มีหลายสีดอกมีหน่อยสีหนึ่งสลับกันไปจ้าพี่น้องจ้า มาก้อยหอยพี่น้องจ้าแซ่บๆนำกันก้อยหอยเชอรี่จ้าพี่น้อง ผักก็มีนะจ้า มะกอก หอม ได้อันสะตอมาสองหน่วยจ้า มันละ ว่ามันหยาแม่พี่น้องหิวข้าวแต่ได้ ลิ้นฟ้า ขมอมลำ แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บพี่น้อง ของมากกว่านี้ มะกอกน้ำจ้ะ ฟ้าคุณฝน พายุเขา เพิ่นมาพายุอย่างไม่จับ
ฮะ
เพิ่นมาพายุอย่าง
พายุอย่างบ่จ้ะ จำชื่อบ่ได้จ้ะ นึกว่าตกหนักที่จ้ะ
นี่ตกมันมือจะสอบ วันที่23
บ่มีแดดมา2-3มื้อเลยจ้ะ ครึ้มตลอด
กรกฎาคม
ตกอยู่แล้วจ้ะ
จ้ะ หอมบ่ ก็อยากอยู่น้องแต่เนาะ เจ็บไปก่อนพี่น้อง เอ้า อ้ายว่าแม่สะตอเขาแล้วแบบกินบ่อยาก เปียกมันฝาด
คือตัวธรรมดาจ้ะ
ต่อข้าวเปียกมันสิบ่ฝาดจ้ะ แม่งบ่แซ่บ อ่ะเดี๋ยวมาพี่น้อง ทำเลยจ้ะ เมนูบ่ได้คิด กินตามที่มี ถ่ายคลิปลงให้พี่น้อง ฮู้จักตัวตนแม่เพ็ญเนาะจ้ะ แซ่บแซ่บ กินแล้วก็ไปเฮ็ดงานจ้ะ แกะเอา ผู้เดียวจะใช้มีดปาดจ้ะ มีบ่ แกะเอา จ้ะ บ่มักอยู่ตอนไปจกตอนไปขายของ ขายลูกชิ้นมันทำทางจ้ะ เปียกเบิด ซุมื้อ เนาะ หัวบักใหญ่จ้ะ แซ่บ แซ่บแฮง กินซ้ำอิ่มแล้วพี่น้องจ้าอิ่มแล้วไหมจ้า คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้แหละจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปช่องของแม่เพ็ญ Channel ด้วยจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่งด้วยจ้าแม่เพ็ญฮักพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้าสุขุสุขคนเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆจ้า